ตอนนี้ข้างหน้าเราก็จะมี Galaxy Camera จาก Samsung ทั้งรุ่นแรกและรุ่นที่ 2 นะครับคำถามแรกที่กัดที่เจอบ่อยมากก็คือ Galaxy Camera ตัวแรกกับตัวที่2นี่มันต่างกันยังไง อย่างตัวที่2เนี่ยสิ่งที่ถูกอัปเกรดขึ้นมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ CPU ที่จะเป็นprocessor เป็น Quad Core นะครับ เป็น 1.6 GHz แล้วก็ ในเรื่องของ OS นี่จะเป็น Android 4.3 Jelly Bean นะครับ แล้วก็แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างออกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ แบตเตอรี่เนี่ย ด้านล่างก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมฝาปิดแบบเดิมเป๊ะแต่ว่า จะดีๆนี่ก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็มีแบบช่องเสียบ micro SD มีช่อง HDMI แต่ที่หายไปคือช่องใส่ชิป พูดง่ายๆคือตัวนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นที่ เป็น Wi-Fi อย่างนี้แต่ว่าก็จะถูกทดแทนด้วยเนี่ย ด้วยเรื่องของ NFC นะครับ ซึ่งเอาไว้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ Android รุ่นอื่นๆ เพื่อที่ว่าสามารถส่งรูปหากันได้ สิ่งที่แตกต่างไปก็ ตรงนี้คือเรื่องของฝาปิด ซึ่งอาจดูแล้ว กระชับมากขึ้น ส่วนพอร์ต HDMI ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราลองดูหน้าตากันเทียบกับรุ่นเดิม คือด้วยตัวของเลนส์เนี่ย ก็ยังเป็น Samsung Lens เหมือนกับตัวรุ่นแรกนะครับ และ ในช่วงของความยาวเลนส์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ยัง เท่าๆกันนะครับ ในส่วนของเรื่องของซูมนี่ก็ยังเป็น ซูม 21 เท่าเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องของคลิปจับเนี่ย ก็จะ เนี่ยก็ยังจะเท่าๆกับของเดิมอยู่ เพียงแต่ว่า ของเดิม อาจจะดูหนากว่านิดหน่อยในส่วนเรื่องของปุ่มเนี่ย การวางตำแหน่งปุ่มเนี่ยก็ คล้ายๆเดิมอะเนาะแต่ว่าเรื่องของแฟลชเนี่ย ตัวมันจะเป็นแฟลชเด้ง pop-up แบบนี้ขึ้นมา ซึ่งแบบ จะดูแข็งแรงกว่ารุ่นเดิมนิดนึง ของรุ่นเดิมมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแฟลชออกไปเป็นแบบ ป๊อกแป๊กขึ้นมา ก็เนี่ยฮะคือแฟลชรุ่นแรกเนี่ยมันถ้าเกิดใช้ไป ยาวๆสักพักได้บางที มันชอบแบบเฮ้ยกดเด้งแล้วมัน ก็เลยยอมลงเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เราจะเห็น Samsung แก้ก็คือ ในเรื่องของแบบตอนสตาร์ทเนี่ยก็ยังสตาร์ทนานเหมือนเดิมอันนี้บอกกันตรงๆเลย แต่ว่าฟิลเตอร์ที่มันต่างจากเดิม ต้องบอกว่าแต่ละเดิมเยอะมากนี่ให้ดู ในโหมดการทำงานเนี่ย ถ้าเป็น คาเมราตัวแรกเนี่ย ผมก็จะมีแค่ Auto มี Smart มี Expert พอมาเวอร์ชัน2ปุ๊บนี่จะมี Smart Expert มี My Mode My Mode นี่เหมือนกับว่าคือเราสามารถเลือกโหมดการทำงานจากที่เราชอบเองได้เพราะว่า คือแบบยิ่งอัพไปเนี่ย ฟังก์ชันยิ่งเยอะ ฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดเราแบบมีอันที่เราใช้อยู่ไม่กี่อันเนี่ย มันก็จะแบบ จับหมวดหมู่แล้วมันจะง่ายกว่านะลองดู Smart กันดู เอาแค่ Portrait นี่ก็ ถือว่าเยอะๆมากจะมีแบบ Smart Mode Beauty Face Best Photo Selfie Alarm Continuous เนี่ย Best Face Color Bracket Clip Shot Landscape Down Snow อันนี้ก็แบบคล้ายๆของเดิม ถ้าเกิดใครเคยเล่น S4 Zoom นี่ก็อาจจะคุ้นโหมดพวกนี้นะ หรือว่าพวกนี้แต่ ตัวนี้ก็ด้วย ที่เหลือนี่มันกับว่าไอ้แบบ ค่อนข้างจะเพิ่มมาจากเดิมเยอะเลย ทีเดียวละ นะครับ ดูที่ Expert Mode บ้าง Expert Mode เนี่ยจะไม่ค่อยต่างจาก ของเดิมเท่าไหร่นะครับมันจะมี Manual มี P มี M มี S มี A แต่ที่นี่ต่างโอเค มีเรื่องของ user mode ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ การเรื่องของโปรแกรมเรื่องของ แสงเรื่องของ shutter เรื่องของ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าเองได้นะครับ ตัวของ setting เนี่ยดู ISO กัน ISO นี่ตอนนี้คือ ได้แค่เต็มที่3,200นะครับ White Balance เนี่ยก็ เหมือนเป็นสูตรของ Android ทั่วๆไป ก็จะมีที่แตกต่างกันจะมีใน Color Temperature เนี่ย ซึ่งจะถูกเพิ่มขึ้นมาในเวอร์ชันนี้ครับ เรื่องของ Custom ก็เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของจุดโฟกัสนี่ก็จะมีทั้งเป็นแบบหลายจุดจุดเดียวแล้วก็แบบเวทตรงกลาง Drive Mode เนี่ยก็จะ แตกต่างตัวที่ว่าโอเคมี AI เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการ Save User Mode เพิ่มมาให้ ส่วนเรื่องของ Movie Size เนี่ย คราวนี้ก็อัดกันเต็มๆนี้มากขึ้นเป็นคุณภาพ ระดับของ Full HD นะครับ ก็จะมีเรื่อง ของการปรับแต่งเรื่องเสียง ตรงนี้อันนี้คือ wind cut คือว่าคือทำการตัดเสียงลมทิ้งออกไป เพราะว่าในทีที่เราถ่ายกลางแจ้งเนี่ยบางทีเสียงลมมันค่อนข้างเยอะ ก็จะแบบทำให้เราแบบ ได้เสียงที่ไม่ค่อยแบบต้องการเท่าไหร่นะครับนี่ก็จะช่วยได้ ในส่วนของเรื่องของ Share Shot Buddy Shot จริงๆแล้วเนี่ยคือเมื่อก่อนมันจะถูก นำเสนอเป็นตัวเอกมาตอนนี้ก็จะมาหลบๆอยู่ข้างใน นะครับ เรามาดูฟิลเตอร์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ อย่างถ้าเกิดเราถ่ายใน indoor เนี่ยถ้ามีแบบอย่าง macro พูดอย่าง play indoor เนี่ย อันนี้ถูก ใส่มาตั้งแต่ของเวอร์ชันแรกละ อย่าง Action Freeze Risk Cone อย่างเรื่องพวกนี้เนี่ย มันก็จะแบบมีกันตั้งแต่ Galaxy S4 แล้ว ตัวหน้าจอนี่ก็ยังเป็นเหมือนขนาดเท่าเดิมนะ ก็คือจะแบบไม่ เท่าไหร่แต่ก็ที่เพิ่มมาจาก S4 ก็จะมี Drama Eraser Sound and Shot Interval นี่ของใหม่ ส่วนไอการถ่ายภาพกลางคืนจอมไวมาก การกลางคืนเนี่ยก็จะแบบ อ่ะโอเค ถอดมาจาก ตั้งแต่ยุค S4 หรือว่า S4 Zoom นะก็จะ คล้ายๆกันเดี๋ยวลองเทียบกับ รุ่นแรกดูรุ่นแรกนี่ก็จริงๆคือตอนยุคอันเนี้ยมันก็ต้องมีอะไรให้เล่นพอสมควรนะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันดูช้าไปเลย เนี่ย อันนี้ที่แตกต่างกันคือในของรุ่นแรกนี่จะมีให้เลือก คือมีจำเป็นอยู่เท่านี้แหละนะครับ ค่อยดูด้านข้างกันจะชัดตำแหน่งการวางของเครื่อง ความหนานะก็จะ ไล่เลี่ยกันแต่อย่างที่บอกนะคือแบบ เหมือนกับว่าคือ Galaxy Camera 2 เนี่ย มันก็จะแบบ เหมือนกับถูกทำมาเพื่อที่ว่าแก้ไขข้อบกพร่องจากรุ่นแรกไปแบบ ค่อนข้างเยอะเลยทั้งเรื่องของการที่แบบ แบตหมดเร็วหรือว่า เรื่องของน้ำหนักตัวเรื่องของอะไรแต่ว่าคือในเรื่องของเลนส์เรื่องของอะไรอย่างนี้เนี่ย มันก็ยังเป็นเลนส์ตัวเดิมอยู่การแบบ ใช้งานครั้งแรกเนี่ยมันก็ยังแบบบอกตรงๆเลยว่ายังต้อง ใช้เวลารอ คือถ้าต้องการถ่ายอะไรปุบปับเนี่ยก็แนะนำว่า เปิดทิ้งไว้แล้วก็อยู่ใน sleep mode ไปเลยดีกว่าอ๋อให้ดูเรื่อง texture นิดนึง ของ Galaxy Camera เนี่ยตัวนี้เป็นยางแล้วจริงๆเป็นพลาสติกเงามันเลยนะ ของ Galaxy Camera 2 เนี่ยมันจะเป็นลายแบบเหมือนลายหนังมากขึ้นเหมือนลายงูมากขึ้น ส่วนด้านล่างก็จะไม่ค่อยอันนี้มากกันเท่าไหร่นะครับ เอาเข้าจริงแล้วถามว่าสมควรจะซื้อไหมเหรอ ถ้า คิดว่า อยากมีกล้องเล่นโซเชียลเป็นกล้อง compact ที่ไปเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กดีสักตัวเนี่ย ก็สมควรที่จะลงทุนอยู่เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยอย่างบล็อกเกอร์หลายคนก็ยังใช้ตัวนี้อยู่เพราะว่ามันสามารถถ่ายรูปแล้วมันสามารถส่งขึ้นโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทันทีคือถ้าคุณมีโทรศัพท์ที่แบตดีพอแล้วก็ เอาไว้แชร์ Wi-Fi จากเครื่องคุณมาเข้าเครื่องนี้ มันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นคือคุณไม่ต้องไปนั่งแบบ คอยส่งรูปเข้าโทรศัพท์ แล้วก็ทำการแต่งแล้วก็โยนแต่ อันนี้ก็ที่เป็น Android เนี่ย คุณสามารถลงแอปเพิ่มได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ให้ทุกแอปนิดนึง หน้าจอค่อนข้างไวหน่อยนะ นี่ก็จะเหมือนแบบตัว Samsung ปกติทั่วไปมี widget มี ตรงนี้อาจจะมีแอป Camera Studio ที่แอบแตกต่างจากรุ่นแรกนิดนึงแต่ว่าสร้างหมวดหมู่ขึ้นมามี Story Album คือตั้งแต่ S4 แล้ว ในส่วนของการทำงานทั่วๆไปก็แบบ เหมือนตระกูลแบบ Galaxy ปกติก็มีแบบ มี Google Play มี Camera มี Samsung App มี Video Editor Story Album Paste Memo มี Samsung Link เพื่อที่จะเชื่อมต่อกันปกติอาจจะมี ตัวนี้ขึ้นมาคือ X 3 Mirror นะเปิดดูนิดนึง เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าไอ้เนี่ย เป็นแอปพลิเคชันในการสร้าง เส้นด้วยแสงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลองกันอีกทีแล้วกัน